เจอเร็วศาลแม่สุพรรณี ผากิวลม จังหวัดร้อยเอ็ด เลขเน้นเน้น ลูบให้เห็นกันจะจะ ธูปแตกตามด่วนลุงวีพารวยจัดให้ลุงวีพารวยจัดให้ครับท่าน สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพาขึ้น ภูเขา ไปหาศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มาเจอแล้วนะครับศาล เจ้าแม่สุพรรณีนะครับ อยู่ ที่ผากิวลมนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด มีบ้านเลขที่นะครับสี่ทับ สองเจ็ดนะครับ สี่สองเจ็ดนะครับ แม่สุพรรณี ศาลวางสง่านะครับลุงวีมาแล้วก็ต้องจัดให้นะครับ ขอเลขเด็ด ให้เห็นกันจะๆนะครับ ลุงวีต้องไหว้ขอพรขอขมาเจ้าแม่ก่อนนะครับถึงจะขอเลข เราบอกแล้วเราจะไม่ลบหลู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่สำคัญต่างๆ ที่ลุงวีผ่าน ลุงวีต้องไหว้ขอขอเลขฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้จะได้แจ้งเตือน มาอย่างท่านนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้ถือว่าลุงวีขอเป็นเลขทางเลือกนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับเราไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ ถือว่าเป็นเลขทางเลือก ตอนนี้ลุงวีกำลัง ขอเข้ามานะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภขอพรจากเจ้าแม่ สุพรรณีนะครับ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือของ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางขึ้นอยู่หลัง พระธาตุชัยมงคลนะครับ ขึ้นไปค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับแต่ลุงวีก็พยายาม ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ และก็กลับมาโดยความปลอดภัย นะครับ ลุงวีก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ขอโชคขอลาภจากแม่สุพรรณีนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าตรงนี้นะครับมีบ้าน มีเลขที่เรียบร้อยเราไม่ถือว่าเป็นบ้านนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นศาลเจ้ามีเลขที่ สี่ทับสองเจ็ดนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าสี่สองเจ็ดใครจะไปทำอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้ลุงวีจะ ไม่ ไม่เสนอแนะนะครับไม่เสนอแนะถือว่าเป็นเลขทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ ที่จะขาดไม่ได้ลุงวีต้องจุดธูปขอเลขนะครับจุดธูปตัวเลขขอแม่สุพรรณี ก็ทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ หยิบตัวเลขขึ้นมา แล้วก็จุดเราก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ช่วงที่รอตัวเลขนะครับช่วงที่รอตัวเลขจากธูปตัวเลขที่แม่สุพรรณีให้ กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่งนี้นะครับที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เดี๋ยวเราจะไปเดิน ลูบนะครับลูบตัวเลขโดยการโรยแป้งนะครับลูบตัวเลขกับ ต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนซึ่งอยู่ติดกับศาลตรงนี้นะครับตรงนี้เราจุดธูปไว้นะครับ ในช่วงที่รอธูปตัวเลข เดี๋ยวลุงวีจะ พาไป ลูบตัวเลขที่ต้นตะเคียนนะครับ ปกติแล้วเขาลูบกันกลางคืนแต่ลุงวีไม่กล้าเดินนะครับกลางคืนลุงวีเลยใช้กลางวันเป็นหลักนะครับ การเดินทางเพราะว่าตรงนี้เราไม่ชำนาญสถานที่นะครับ เราเลยมาลูบกันตอนกลางวัน ตอนนี้เห็นนะครับเป็นเลขสี่ อันนี้ลุงวีเห็นนะครับคนอื่นเห็นเป็นอย่างอื่นก็สุดแล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็มีตัวเลขนะครับ ดูกันเองก็แล้วกันนะครับลุงวีจะซูมให้เห็นใกล้ๆมีเลขแปดนะครับ ตรงนั้นแปดหก เก้าแปดหกหรือเปล่านะครับ ลุงวีพยายามหมุนกล้องนะครับให้มองเห็นกันชัดๆนะครับใครจะตีเป็นตัวเลขอย่างอื่นก็ได้นะครับมีเลขแปดมีเลขสองมีเลขหกหรือมีเลขเก้า นะครับแต่ตรงโน้นที่เห็นเด่นคือเลขสี่ ฝากย้ำนะครับอันนี้เป็นเลขทางเลือกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถือว่าเป็นเลขทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่งนี้นะครับ นะครับลุงวีพร้อม ผู้ช่วยนะครับพยายามหาตัวเลข ให้กับ ผู้ที่ที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับเราดูว่าจะมีตัวเลขตรงไหนอีกไหมนะครับเราพยายามเพราะเราเห็นการโรยแป้ง เกือบรอบต้นนะครับ ต้นขนาดใหญ่มากแต่ว่ามีการโรยแป้งเราไม่ได้ทำลายนะครับเรามาเราบอกแล้วเราไหว้ขอขมาเสร็จเราไม่ได้ทำลาย ของที่อยู่ด้านข้างหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เราเพียงแต่มา ขอขมาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนนะครับแม่สุพรรณีนะครับ มาแล้วนะครับ เลขแปดหรือเลขสามได้นะครับตัวบน เลขที่เห็นเลขตัวที่สองก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นเลขทางเลือกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขทางเลือกทางหนึ่งที่ลุงวีพยายามหามาให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่ง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกนะครับ เลขสามกับเลขแปดถือว่าเป็นเลขเดียวกันเรามองใกล้ๆกันนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตัวที่สาม ตอนนี้สามหนึ่งหรือแปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งไอ้สุดแล้วแต่ ตรงนู้นเมื่อกี้ที่เห็นต้นไม้ก็มีเลขสี่มีเลขแปดเลขหกเลขสามนะครับ หรือเลขเก้าเลขนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะมองมุมไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ลุงวีเน้นย้ำว่าไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ สามหนึ่งเจ็ดนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย และก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมายังท่านนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนให้เสียเวลา รอลุงวีอยู่ที่บ้านนะครับ ลุงวีจัดให้ถึงกระไดบ้านเลยทีเดียว สวัสดีครับ